มีม้าที่ต้องทำงานเคลื่อนย้ายขนส่งระบบโลจิสติกจากท่าเรือจากท่าเรือแมนฮัตตันจากคลังสินค้าไปยังที่ต่างๆนะครับในโรงงานในมหานครนิวยอร์กนะครับ เขาบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้ม้าถึง หนึ่งแสนตัว ม้าหนึ่งแสนตัวเวลามันขี้เวลามันถ่ายมูลมาในบนท้องถนนในมหานครนิวยอร์กในนครลอนดอนแล้วเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเขาบอกไว้นะครับเฉพาะในนครนิวยอร์กเนี่ยมีขี้ม้ามีมูลม้าที่ต้องกำจัดเพื่อสุขอนามัยของคนเมืองของชาวนครนิวยอร์กเมื่อครั้งอดีตนั้น วันหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันขี้ม้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง meenabon นะครับตั้งใจว่าอยากจะทำช่องนี้ให้เกิดความรู้กับผู้ที่เข้ามาฟังนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าและเป็นข้อมูลในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับท่านผู้ชมครับลองนึกย้อนกลับไปนะครับว่าเอ๊ะก่อนที่โลกใบนี้เนี่ยจะมีรถยนต์ใช้เนี่ย ในสังคมมนุษยชาติเราเนี่ยใช้อะไรนะครับเราใช้รถม้ากันมาก่อนนะครับเราใช้รถม้ากันมาก่อน ก่อนที่จะมีรถยนต์ใช้บนโลกใบนี้เนี่ย รถยนต์ทำจากอะไรรถยนต์ล้อของมันนะครับล้อของมันเนี่ยเริ่มต้นก็ใช้ยางพารา มันมีเรื่องเล่านะครับมันมีเรื่องเล่าและเป็นข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์นะครับว่า ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนขึ้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยในปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ใน นครลอนดอนนะครับมีรถม้าวิ่งกันอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คัน ในรถม้าหนึ่งคันนั้นใช้ม้าประมาณสิบตัวนะครับ ในนครลอนดอนจึงมีม้ามากเขาบอกว่าม้าแต่ละวันเนี่ยต้องทำงานในลอนดอนไม่ต่ำกว่าวันหนึ่ง ห้าหมื่น ตัว กลับมาดูที่มหานครใหญ่ที่นิวยอร์กกันบ้างครับในปีเดียวกันนะครับในปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ มีม้ามีม้าที่ต้องทำงานเคลื่อนย้ายขนส่งระบบโลจิสติกจากท่าเรือจากท่าเรือแมนฮัตตันจากคลังสินค้าไปยังที่ต่างๆนะครับในโรงงานในมหานครนิวยอร์กนะครับ เขาบอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้ม้าถึง หนึ่งแสน ตัว ม้าหนึ่งแสนตัวนะครับเป็นปัญหาใหญ่มากในมหานครใหญ่ พีเรียดช่วงนี้อยู่ในช่วงไหนเทียบเวลาแล้วก็คืออยู่ในช่วงของบ้านเมืองของเราก็คือช่วงรัชกาลที่ห้านะครับประมาณนี้สี่รอสี่รอห้า มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า ม้าหนึ่งแสนตัวเวลามันขี้เวลามันถ่ายมูลมาในบนท้องถนนในมหานครนิวยอร์กในนครลอนดอนแล้วเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเขาบอกไว้นะครับเฉพาะในนครนิวยอร์กเนี่ยมีขี้ม้ามีมูลม้าที่ต้องกำจัดเพื่อสุขอนามัยของคนเมืองของชาวนครนิวยอร์กเมื่อครั้งอดีตนั้น วันหนึ่งประมาณ หนึ่ หมื่นสองพัน ตัน ขี้ม้านะครับ ขี้ม้าที่มันขี้กัน ฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ที่ผมคิดว่า โลกก่อนที่จะมีรถยนต์ใช้เนี่ย มันมีการใช้ม้านะครับ ท่านผู้ชมเคยทราบไหมครับว่าบริษัท General Motors เนี่ยก่อนที่มันจะผลิตรถยนต์ใช้ มันเป็นเจ้าของสัมปทานนะครับ เขาเป็นเจ้าของสัมปทานขนส่งระบบขนส่งของม้าในมหาในมหานครนิวยอร์กและก็เมืองใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกา บริษัท General Motors นะครับ ก่อนที่จะมาผลิตรถยนต์ เขาทำรถม้าลากเกวียนอย่างที่ในภาพที่ท่านเห็น ลากเกวียนลากคนขนส่งคนนะครับ ฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้มันกลายเป็นธุรกิจใหญ่มาตั้งแต่ ศตวรรษที่ สิบเก้า มีเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า ยางพาราเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่เขาใฝ่หากันมาก หลังจากที่ ในยุโรปนะครับได้ไปเอา ตัวอย่างหรือไปเอายางพารามาจากในบราซิล โคลัมบัสไปเอามาก่อนสมัยนั้นนะครับเขาบอกว่าไปเอามาจากลุ่มน้ำอเมซอนเขาแปลกใจมากเลยนะครับเขาแปลกใจมากทำไมยางเนี่ยมันเด้งดึงได้มันมีความยืดหยุ่นมันมีความเป็น elastic นะครับ คนยุโรปก็เริ่มที่จะเอามาใช้ทำเป็นรองเท้าบ้างทำเป็นผ้ายางบ้างนะครับแต่ วันเวลาผ่านมาพอหลังจากที่สังคมในยุโรปและในสหรัฐอเมริกาผ่านยุคเขาเรียกว่ายุคการ ปฏิวัติอุตสาหกรรม เมื่อมีเครื่องจักรไอน้ำ ผ่านเครื่องจักรไอน้ำมาสักไม่นานนะครับก็จะเกิดเขาเรียกว่าเครื่องสันดาปภายใน ประมาณปลายศตวรรษที่สิบเก้านะครับในเยอรมันเนี่ยคิดค้นได้โดยนายคาเบนและครอบครัวเขาคิด เครื่องยนต์สันดาปภายในและออกแบบออกแบบรถยนต์ขึ้นออกแบบออกแบบรถยานยนต์เขาเรียกยานยนต์เคลื่อนที่ได้ในในช่วงนั้นนะครับเป็นที่ฮือฮามาก เมื่อเป็นที่ฮือฮามากนะครับปรากฏว่า มนุษย์เองก็ได้คิดค้นเครื่องจักรขนาดเล็กๆไม่ใหญ่เขาเรียกเครื่องสันดาปภายในมาเป็น ใช้ในการขนส่งมนุษย์แล้วนะครับแรกๆนี่อาจจะไม่บูม หลังจากนั้นมีการพัฒนามีการต่อยอดมีการวิจัยคิดค้นเครื่องสันดาปภายในเกิดขึ้นปรากฏว่าหลังจากที่นายคาเบนในปลายศตวรรษที่สิบเก้านะครับ อุตสาหกรรมยานยนต์เริ่มเติบโตขึ้นในยุโรปอุตสาหกรรมยานยนต์เริ่มเติบโตขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่า เขาใฝ่หาเขาหาวัตถุดิบชนิดหนึ่งก็คือยางพารา ยางพาราในบราซิลในลุ่มน้ำอเมซอนเนี่ยมันก็แปลกมากยางพารามันจะงอกที่ไหนมันจะงอกที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลกนะครับ ในลุ่มน้ำอเมซอนเนี่ยในประเทศบราซิลถามว่าเขาปลูกไหมไม่ได้ปลูกมันเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ตามในป่าเป็นของป่า เมื่อเป็นของป่าหายากหาเท่าไหร่ มันก็ไม่เพียงพอต่อการป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ยานยนต์ทั้งในยุโรปและในสหรัฐอเมริกานะครับ มีการ วิจัยและค้นพบนะครับว่า ในทางเศรษฐกิจเนี่ยเมืองเมืองหนึ่งของในประเทศบราซิลชื่อเมืองมานอฟนะครับมานอฟเนี่ย มันอยู่ในริมแม่น้ำอเมซอน เมืองกลายเป็นเมืองเหมือนชาวยุโรปมาอยู่กันมากเลยก็เพราะว่ามาค้ายางพารานะครับ ในยุคนั้นเขาเปรียบเทียบยางพาราเหมือนกับทองคำขาว และหามาจากไหนก็ใช้คนพื้นเมืองก็ใช้คนพื้นเมืองในประเทศบราซิลในลุ่มน้ำอเมซอนไปหากันมานะครับไปขูดไปหา ไปหาของป่ากันมาแล้วรวมกันเป็นก้อนๆหลังจากเขารวมกันเป็นก้อนๆแล้วนะครับก็จะล่องในแม่น้ำอเมซอนออกสู่ ท่าเรือใหญ่ก่อนที่จะขนส่งไปในยุโรปส่งไปในอิตาลีส่งไปใน ลอนดอนส่งไปในสหรัฐอเมริกาส่งไปในนครนิวยอร์กนะครับเพื่อเอาไปทำอะไรเอายางพาราที่หามาได้จาก ป่าซึ่งเป็นของป่าเป็นวัตถุดิบ นะครับหามาจากผืนป่าแล้วหาสักเท่าไหร่จะเพียงพอต่ออุตสาหกรรมการบริโภคของรถยนต์ในช่วงนั้นเนี่ย ทำให้มูลค่าของยางพาราสูงมากนะครับใครครอบครองยางพาราก็คือการได้ครอบครองทองคำขาวเพราะมันแพงนะครับ มีการพูดเป็นตัวเลขและก็บอกข้อมูลเป็นตัวเลขเอาไว้นะครับว่าใน ปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยยางหนึ่งกิโลเท่ากับสิบฟรังสวิสนะครับไปเปรียบเทียบกันดูว่ามูลค่ามันสักเท่าไหร่นะครับหนึ่งกิโล มันถึงมีเรื่องของความพยายามหาความมั่งคั่งกัน กษัตริย์เบลเยียมนะครับกษัตริย์เบลเยียมเองก็คงอยากจะร่ำอยากจะรวยเหมือนกับเขาเหมือนกันเพราะว่า เมื่อ อังกฤษเขาก็หายางพาราได้นะครับกษัตริย์เบลเยียมก็ ไปหาอาณานิคมที่คองโก ในประเทศคองโกนั้นก็อยู่ในเส้นศูนย์สูตรอยู่ในแนวเดียวกันกับประเทศบราซิลนะครับก็คงจะมีพืชที่จะให้น้ำยาง ทำให้กษัตริย์เบลเยียมชื่อลีโอโปที่สองนี่แหละนะครับก็ใช้ประเทศคองโกเนี่ย เป็นประเทศที่อาณานิคม แล้วก็หาประโยชน์ก็คือหาวัตถุดิบยางน้ำยางและยางพาราจากคองโกป้อนให้ไหลเข้าไปสู่อุตสาหกรรมในยุโรปแกคงจะเอาไปขายนะครับ ก่อนที่เรื่องนี้จะมีการเล่ากันเขาบอกว่าในเส้นทางของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันมียางพาราสีเลือดมันมีเรื่องราวที่มนุษยชาติเนี่ยเมื่อรับทราบแล้วถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ กว่าจะเกิดขึ้นได้ของรถยนต์มันมีการ ใฝ่หาความมั่งคั่ง และอำนาจของโลกใบนี้เราลองไปดูนะครับว่าภาพของเด็กพิการที่มือถูกตัดมือถูกตัดนะครับมือถูกตัดแขนด้วนกันในประเทศคองโกในช่วงเขาตัดกันในช่วงไหน ผมไปดูช่วงระยะเวลาเพื่อให้ผู้คนในสังคมไทยได้เข้าใจนะครับก็คือว่า อยู่ในช่วงพีเรียดเดียวกับในรัชกาลที่ห้า ในรัชกาลที่ห้าในประเทศสยามเองนะครับสมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ยพระองค์ทรงปลดปล่อยทาสนะครับปลดปล่อยทาสเพื่ออะไรปลดปล่อยทาสเพื่อที่จะให้ลูกไพร่ลูกทาสทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องเป็นทาสแล้วเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยตามท้องไร่ท้องนาที่อยู่ตามเจ้าขุนมูลนายต่างๆเนี่ยปลดปล่อยพลังการผลิตไม่ต้องเป็นทาสเพื่อให้เขาเร่งที่จะทำเศรษฐกิจนะครับเร่งทำเศรษฐกิจปลูกข้าวปลูกผักปลูกยางปลูกอ้อยปลูกสารพัดปลูกเพื่อให้ประชากรในรัฐเนี่ยขับเคลื่อน สังคมเศรษฐกิจเราเรียกว่าการปลดปล่อยทาส ในยุโรปแสวงหาทาส แต่ในรัฐสยามปลดปล่อยทาสก็เพราะเราไม่มีระบบ แรงงานที่เหมือนกับเขานะครับ แม้แต่เราสร้างรางรถไฟเราต้องใช้แรงงานจากประเทศจีนนะครับแรงงานกุลีจากจีนมาจากฝั่งเมดานมาจากฝั่งสิงคโปร์นะครับเราเอามาใช้ทำรางรถไฟภาคใต้กันทั้งหมดนี่แหละ เราได้เห็นสอง ภูมิภาค กษัตริย์ฝั่งยุโรป ใฝ่หาทาส ตักตวงจากทาส กษัตริย์ของรัฐสยามปลดปล่อยพลังการผลิตเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีเสรีภาพในการผลิตทำไร่ทำนาปลูกอ้อยปลูกเพื่ออะไรเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเอาเม็ดเงินเข้ามาสร้างสรรค์ประเทศในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่าเราเริ่มปฏิรูปประเทศแล้ว เพื่อสร้างระบบรถไฟเพื่อสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน เราได้เห็นภาพภาพหนึ่งนะครับผมเอามาเปรียบเทียบเป็นการเวลาที่เท่ากัน กษัตริย์เบลเยียมเนี่ย ไปใช้ระบบการปกครองระบบอาณานิคมและก็ไปตักตวงให้คนพื้นเมืองของอาณานิคมเนี่ยไปหายางพาราครับไปหายางหายางพาราซึ่งมีมูลค่าที่แพงมากเพื่อล่องไปขายอยู่ในยุโรปนะครับแล้วอะไรเกิดขึ้น หาเท่าไหร่ก็ไม่พอก็ท่านก็ กษัตริย์เบลเยียมก็ใช้วิธีเอาทหารจากรัฐอื่นๆนี่แหละ ไปบีบบังคับประชาชนคองโกเพื่อที่จะให้ทำเป้าให้ได้ คือเก็บยางพาราให้ได้ตามเป้าเพื่อที่จะส่งเอาไปขายนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็มีระบบ ที่ละเมิดชีวิตของมนุษย์เกิดขึ้นเขาทำยังไง กองกำลังของเบลเยียมนะครับที่เบลเยียมไปว่าจ้างมานี่แหละ ไปใช้ระบบตัดนิ้ว มีเรื่องเล่ากันและเป็นข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์นะครับก็คือว่าใช้แรงงานของพ่อและผู้ชายเนี่ยให้ไปหายางพารา ทำเป็นก้อนๆแล้วก็ทำเป็นเศษยางใส่ตะกร้าแล้วส่งมอบให้กับทหารของฝ่ายเบลเยียม แต่ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่ามันเป็นของป่าไม่ใช่หาง่ายน้ำยางมันหยดทีละหยดนะครับมันมันไม่ใช่อุตสาหกรรมที่สั่งปั๊มได้นะฮะมันเป็นพืชมันไหลมาจากต้นไม้ ฉะนั้นกว่าจะได้เนี่ยมันก็เหนื่อยยากและก็ลำบากนะครับ เมื่อได้ไม่ถึงเป้าหมาย ทหารรับจ้างของเบลเยียมก็ใช้วิธีก็คือว่าบีบบังคับ ตัดมือลูกสาวตัดมือลูกชาย ของแรงงานผู้ชายที่ไปทำงานถ้าไม่ทำให้ถึงเป้าก็จะตัดมือ ตัดขา นะครับอย่างภาพที่เราเห็นนะครับภาพนี้นี่อยู่ในช่วง ปลายศตวรรษที่สิบเก้านะครับผมไปค้นคว้ามาให้เนี่ยอยู่ในพีเรียดเดียวกันก็คือในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศคองโก เป็นเรื่องใหญ่มากในโลก ยุคนั้นนะครับหลังจากภาพเหล่านี้ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ในยุโรปและเป็นข่าวอยู่ในสื่อมวลชนของโลกเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในยุโรปมากก็เพราะว่า มีบาทหลวงมีกลุ่มมิชชันนารีแม่ชีจาก อังกฤษเนี่ยไปค้นพบแล้วก็ตามไปดูเหตุการณ์เหล่านี้ที่คองโกแล้วก็ถ่ายภาพมา ให้สื่อมวลชนและก็ประจานกันในยุโรปว่า ทำไมระบบรัฐบาลของเบลเยียมเนี่ยและกษัตริย์เบลเยียมลีโอโปเนี่ยทำไมถึงทำกับชาวคองโกแบบนี้นะครับปรากฏว่าโลกเนี่ยค่อนข้างจะหดหู่มาก เราไปดูภาพการ์ตูนที่สื่อมวลชนยุคนั้นนะครับที่สื่อและก็วาดเกี่ยวกับกษัตริย์ลีโอโปที่สองเอาไว้ในการที่ ให้ ประชาชนคองโกหา ยางพารานะครับหายางเพื่อป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ ในเส้นทางของอุตสาหกรรมรถยนต์ของโลกเนี่ยมันมีน้ำยางที่เปื้อนไปด้วยเลือดกว่าจะได้มาสิ่งหนึ่ง มันเป็นการสูญเสีย อีกสิ่งหนึ่ง พอภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปยังโลกภายนอกนะครับทำไมเยาวชนมือถูกตัดแขนด้วนทำไมคนถึงพิกลพิการกันมากในประเทศคองโกในช่วงระยะเวลานั้น มือขาดก็เพราะว่า ผมคิดว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ เป็นคำถามแห่งยุคสมัยของการโลกที่มันพัฒนา ประเทศหนึ่งไปทำร้ายประเทศหนึ่งเพื่อตักตวงความมั่งคั่งเพื่อเอาเปรียบเพื่อใช้แรงงานของมนุษย์แบบหฤโหดนะครับภาพที่ท่านเห็นมันคือเรื่องราวหนึ่ง ที่เป็นการ บังคับให้คนคองโกไปเอายางพารามา เพื่อที่จะให้กับรัฐบาลเบลเยียมถ้าไม่ให้ ทหารรับจ้างของเบลเยียมก็จะใช้วิธีคือตัดมือตัดเท้า ของลูกของผู้ใช้แรงงานหรือพ่อแม่พ่อของเขาที่ไปเก็บยางตามผืนป่าเพราะว่าทำเป้าไม่ได้เก็บยางไม่ได้เพียงพอ สร้างความไม่พอใจให้กับทหารรับจ้างเหล่านั้นนะครับ จึงต้องตัดมือและตัดไปเท่าไหร่ก็ท่านดูในภาพกันแล้วกันนะครับว่า มนุษยชาติต้องแขนด้วนไปเท่าไหร่ ไปค้นคว้ากันได้นะครับไปหาอ่านกันได้ ภาพเหล่านี้ นักวิชาการที่สนใจในประวัติศาสตร์การพัฒนาของรถยนต์เขาบอกกว่าที่มันจะเป็นรถยนต์กันมาได้เนี่ย มนุษยชาติต้องพิกลพิการด้วยการ ทำร้าย ในสังคมมนุษย์เองนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับเข้าไปค้นคว้าได้เช่นกัน อยากเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าพอหลังจากที่ยางเนี่ย มันเป็นที่ต้องการมากในยุโรปเป็นที่ต้องการมากในสหรัฐอเมริกาเพราะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจากเครื่องสันดาปภายในมันเริ่มเติบโตนะครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าเช่นกันในปีหนึ่งแปดแปดแปดคริสตศักราชหนึ่งแปดแปดแปดยางต้นแรกนะครับก็มาที่สิงคโปร์เริ่มที่จะปลูกกันอาณานิคมอังกฤษเนี่ยดีหน่อยนะครับส่งเสริมให้มีการปลูกเพราะว่า แกคงวิจัยแกคงค้นพบแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่เอายางจากเอาเม็ดยางจากประเทศบราซิลแล้วก็ขนกันมาจากเรือนะครับขนกันมาจากเรือโดยอ้างกับกลุ่มประเทศบราซิลว่าจะเพื่อการวิจัยเอามาเสร็จ ก็เอาไปปลูกในลอนดอนจากพอมันเป็นต้นในลอนดอนก็เอามาส่งเสริมการปลูกในประเทศศรีลังกา ส่งเสริมการปลูกในสิงคโปร์นะครับเพียงประมาณสักสามทศวรรษต่อมาสามสิบปีเท่านั้นเองนะครับเม็ดยางจากบราซิลที่อังกฤษเอามาส่งเสริมในอาณานิคมใน แหลมมาลายูนะครับตั้งแต่รัฐยะโฮจนถึงเปรักแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยโดย โดย เจ้าเมืองตรังก็อยู่ในช่วงพีเรียดเดียวกันเห็นว่าในอาณานิคมฝั่งด้านมาลายูนี้มีความมั่งคั่งเกิดขึ้นแล้วมีการส่งเสริมการปลูกยางพาราให้เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ จึงทำตามบ้างนะครับแล้วรัฐไทยในช่วงระยะเวลานั้นเองก็ได้ส่งเสริมให้มีการปลูกยางพาราเช่นกัน เล่าเรื่องนี้มาก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ากว่าจะเป็นยางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยางพารามีอยู่ในประเทศบราซิลก่อนนะครับและประเทศบราซิลได้เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าไม่ได้ปลูกหากันจากระบบธรรมชาติแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยยางพาราถูกส่งออกไปสู่ตลาดโลกแทบทั้งหมดนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีส่งไปจากบราซิลและมีมูลค่าแพงมากก่อนที่จะมาเปิดพื้นที่ปลูกกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ